กิน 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 อยากกินโดนัท แต่หนูก็ไม่กินซูชิ
ดีไม่ต้องกินเดี๋ยวมามังกินคนเดียว
อุตานุกินโดนัทได้ใช่ไหม
ไม่ได้เพราะไม่ซื้อ อร่อยไหม ไหนสองอย่างของนาทัชชานาชาสั่งสองอย่าง ของมาม่าอันนี้กับสาหร่ายสลัด ติดฟันติดฟัน กินอะไรก็ติดฟัน ฟันห่าง นะ มันมีที่แคะฟันหรือเปล่าไปดูซิ เอานิ้วแคะน่าเกลียดเอากระดาษมาด้วยเอากระดาษเช็ดปากมาด้วย
ทำ จิ้ม แล้วก็เอาอันนี้
วาซาบิอะกินเข้าไปเลย กินเด็ แก้มจะได้แดงๆ
จะหมุนหมุนหมุนให้
เขาเรียกม้วนลูกม้วน
อันเดอร์ฟังจำ
อร่อยภาษาเยอรมันพูดว่าไง
เล็กอะ
อ่ะพูดอีกชัดอีกทีนึง
เล็กค่ะ
ภาษาไทยพูดว่า
อร่อย ฟังฟังนะฟังแล้วดีมาก
บังแดดให้เหรอ ตากแดดมากแล้วเป็นอะไร
คลิปผมร่วงไม่ดีเลย ไม่อยากดู
ตัวดำด้วย
ไม่ กำลังอารมณ์ไม่ดี
ไหนดูที่คนอารมณ์ไม่ดีหน้าเป็นยังไง อารมณ์ไม่ดีเพราะอะไร
เพราะหนูอยากได้ทองยากเลยแต่ว่าหนูห้ามได้ไม่ได้
คนเราต้องหัดเอาไว้ อย่าหวังอะไรให้มันมากนัก
ได้
ไอติมให้ลูกเดียว
สองลูก
อ่ะเอามากี่ลูกเนี่ย
ลูกเดียว